Hello, motherfucker.
สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วกับ Shadow SD1 นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า <laughs> Hungry Sharks Evolution เป็นภาคใหม่นะครับผมก็มีน้องๆFC ในช่องพี่นะครับ Cover บอกว่าอยากให้พี่เล่นเกมนี้นะครับผม ก็พี่ก็เคยเล่นอยู่ภาคเก่าๆนะภาคใหม่ๆก็ยังไม่เคยเล่นนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับทุกคนไป let's go เป็นเกมเราเป็นตัวปลาฉลามนะครับก็เราก็ค่อยๆแบบไล่กินปลาไล่กินอะไรไปเรื่อยให้ตัวเราโตขึ้นก็มีแต้มเยอะขึ้นนะครับผมนี่ฮะก็จะเป็นการกด boost แล้วก็การกด move นี่คือการเคลื่อนที่นะครับผม let's go นะครับอ่ะ เริ่มมาแล้วก็จะเป็นปลาฉลามตัวน้อยนะครับผม นี่นะฮะแล้วก็ ปุ่มซ้ายเคลื่อนไหวนะ ถ้ากดปุ่มขวานั้นมันจะพุ่งเห็นไหมทุกคนมันจะพุ่งไปกิน เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวมันไม่มีเสียงนะเดี๋ยวพี่ขอลองเพิ่มเสียงก่อนได้ไหม Sound off ลองเพิ่มเสียง ทุกคนมาเสียงมาแล้วอ่ะเพื่อได้อรรถรสนะทุกคนอ่ะเนี่ยมันก็จะกินนะจะได้คะแนนเห็นไหม ได้คะแนนได้เลเวลนะครับเพิ่มไปเรื่อยๆนะทุกคนมันสามารถพุ่งไปบนน้ำแล้วก็กินคนได้ด้วยนะทุกคนโอ้โห พอเรากินแล้วครับตัวมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนวิ่งเต่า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 งับงับแต่ต้องระวังอุ้ยโอ้โหเราไปกินปลาปักเป้าทุกคนแต่ต้องระวังนะทุกคนกินไอตัวใหญ่กว่าเราก็จะอาจจะโดนกินได้นะทุกคนอุ้ยปลาเนี่ยปลาเนี่ยอุ้ยปลาเสือปลาเสือต้องระวังทุกคนไอปลานี้พี่อยากกินปลานี้ไปไหนวะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ไอปลานี้ พี่ชอบกินคนนะ <laughs> คนอยู่ไหนอยากกินคนนะครับพี่หลามมาแล้ว พี่หลามมาแล้วจ้าพี่หลามมาแล้วเดี๋ยวหาอะไรกินใต้น้ำก่อน มีอะไรแบบ อุ้ยกินปูกินปูปูกินง่ายทุกคนเห็นไหมมันไม่ว่ายหนีเรา เฮ้ยเดี๋ยวนะระวังเฮ้ยเข้ามาอุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาตัวเมื่อกี้ เดี๋ยว เราเป็นนักล่าเราต้องล่านะครับ ไม่แม้กระทั่งนักล่าเราก็ล่านักล่าได้นะครับทุกคน แต่ต้องระวังนะไปกินมันจะมีแบบพวกระเบิดหรือว่าพวกแมงกะพรุนนะน่าจะใช่นะเพราะว่าภาคเก่าๆพี่เคยแบบ กินพวกแมงกะพรุนหรือว่าปลาเสืออย่างเงี้ย มันก็จะแบบโดนอุ้ยอุ้ยโอ้โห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 ไอปักเป้าทุกคนระวังนะกินไม่ได้นะทุกคนตัวนี้ เสียเลือดนะเดี๋ยวมองเท่งนี่เลยเต่าทะเลใช่ไหม เดี๋ยวหา ต้องกินแบบว่าคนที่แบบว่านี่เจอแล้วโอ้โห อร่อยอร่อยไปไหนไป <coughs> อุ้ยอุ้ยกินอุ้ยคนสีทองทุกคน ไปไหนแล้วเมื่อกี้ ว่ายน้ำว่ายน้ำ สาวๆนี่ทุกคนมันจะมีสีทองด้วยนะ ถ้ากินสีทองได้ก็คือแบบว่าเฮ้ยคนอีกแล้วไปไหนจ้าสาวๆจ้ามาแล้วพี่หลามมาแล้วจ้า มันจะมีสีทองด้วยนะทุกคน ถ้าเป็นคนสีทองก็เป็นเพชรปลาสีทองกินแล้วมันได้ ตังไปซื้อแบบอัปเกรดของเราได้แต่งตัว เมื่อกี้ผม สีทองเฮ้ย อร่อยเลยอร่อยเลยไป เราไปหากินไปเรื่อยๆถ้าจะให้ดีนะต้องไปกินแบบตัวที่ใหญ่กว่าเฮ้ยนก ทองทอง จะไม่เชื่อใจให้ดีนะตอนนี้ดาวเราอยู่ที่ 1,700 ดาวแล้วทุกคน ถ้าให้ดีนะเราต้องไปกินแบบ ตัวที่มันใหญ่ อุ๊ย เอาของยาก่อน ดาวทุกคนดาวดาวดาวเก็บดาวให้ได้ โคตรสูงแบบ ทำไงวะเนี่ยรอ booster ก่อน ทำ โบนัส อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่อุ้ยทุกคนไม่อ้า โอ้น็อกเลยทุกคน เรียบร้อยอ่ะ ปูทองปูทอง โอ้แบบเจอปลากระเบนตัวใหญ่ไม่จิ้มนะไม่เอาหางจิ้ม ทุกคนมันมีปลาฉลามอยู่ข้างหลังด้วยเจออะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกัดกัด กัดเหรอกัดนะเราต้องอย่าให้โดนมันกัดนะทุกคน โกคูณสองอ่ะโกคูณสอง รีบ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 โอ้ยโดนโอ้ยโดนปลาฉลามกัดโอ้โหเกิน ดาวไปเลยทุกคนโอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยกัดแม่งดิ เราต้องกัดมันนะทุกคนอย่าให้มันกัดเรา โอ้ยได้เพชรแจ๋วเลยอ๋อปลานี้จะได้เพชรนะทุกคนอุ้ยเลือดเราแดงว่ะเดี๋ยวหากินก่อน กินอะไรที่มันง่ายๆไปก่อนเพราะว่าตอนนี้แบบเราบาดเจ็บ โอเคไหม เราบาดเจ็บเราต้องกินอะไรง่ายๆไปก่อน กินเพื่อเพิ่มเลือด ปึ๊บ จะเอาดาวเนี่ย เก็บดาวไม่ได้ดาวอยู่บนฟ้าไปไหนว่าดาวหายไปไม่เป็นไรไป ปึ๊บ เฮ้ยคน ลงมาสิลงมาสิ ลงมาสิลงมาสิรออยู่ พี่หลามรออยู่แล้วพี่หลามรออยู่แล้วลงมาสิจ้า พุ่ง พุ่งไปไม่ถึง คน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอร่อยอร่อยเลเวล6นะทุกคนมันจะเป็นเลเวลเห็นไหมข้างขวา ปึ๊บปึ๊บหลบเร็วจังวะ ตรงนี้มีปลาอะไรกินบ้างวะ โอ้ยกุ้งปลานีโม่อร่อยอุ้ยปลาเสือปลาเสือไม่เอาไม่เอาปลาสิงโตปลาสิงโตอุ้ยอุ้ยขวดระเบิดทุกคน โอ้ระวังระวังระวังระเบิด งับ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 เต่าเต่าเต่าอุ้ยอุ้ยแมงกะพรุน คนว่ะทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย คนสีทอง ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เขาอ้วนพี่ น้ำได้ ตีลูกบอลไหม ตีลูกบอลตีลูกบอล อยู่ดูฝั่งนู้นกันทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหไม่ถึง <laughs> จะกินไอ้คนสีทองอุ้ย อุ้ยอุ้ยโดนเฮ้ยทุกคนมีคนอ้าวน็อกโอ้โหแบบโดนกินแมงกะพรุน เดี๋ยวทุกคน เฮ้ยเราต้องกินคนที่แบบว่า <laughs> อยู่ในกรงอะครับ เฮ้ยไอ้หนู ทำไงอะ เขากลัวทุกคนอย่าไปกินเขาเลย เราต้องทำการ ดัดสายกิน ได้ปะ หรือว่าเราต้องชนให้มันพังวะทุกคน เฮ้ยมันมีอะไร warning warning มาเนี่ยทุกคน มีปลาใหญ่มาเหรอ เฮ้ยอยากกินคนน่ะ <laughs> ปลาฉลามนี่โหดร้ายมาก แบบเอ้า ตายเฉยทุกคนชนเหล็กจนตายโหเกิน จบแล้วทุกคนดูดิ โหยอัพเลเวลไป ตายบ่อยเยอะเกินนะทุกคนนะแบบ เลยต้องแบบว่าเสียเพชรเสียอะไร เยอะเลยได้ของขวัญนะทุกคน500เดี๋ยวไปแต่งตัวดีกว่าเกมก็มีโฆษณาอยู่เหมือนกันนะE Pink น่าจะเป็นการแต่งตัว เราต้องซื้อแบบว่า อันนี้เป็นอะไร ทำให้เปอร์เซ็นต์ในการกัดดีขึ้น ตัวนี้ 9,000 โอ้ย 9,000 นี่เป็นฉลามโหดเลยทุกคนต้องเก็บตังค์ซื้อ โอ้โหดูดิทุกคนดูดิมีปืนด้วยปลาฉลามติดปืน แถวเลย มา ต่อ มันมีอะไรมาให้ เติม149 บาท มันมีเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เราซื้ออะไรใส่นะทุกคน เมื่อกี้จำไม่ได้วะซื้อหมวกเหรอเนี่ยมันมีหลายแบบเห็นไหมมีใต้ท้อง มีสเก็ตด้วยทุกคน แล้วของเราอยู่ไหนวะ ที่เราใส่ไปเมื่อกี้ ไม่รู้มันใส่ไปยังเราใส่ไปแล้วนี่ไงมันจะมีรูปปลาฉลามอยู่ข้างเห็นไหมทุกคน เนี่ยอันนี้ก็ซื้อปลาฉลามตัวใหม่ 6,000 โอ้โห ยังไม่ปลดล็อกนี่เราอัปเกรดเป็นลูกปลาฉลามติด กัดแรงขึ้นว่ายเร็วขึ้น อัปเกรดไป อัปเกรดให้มันเต็มเลยนะทุกคน อัปเกรด มา อ๋อ status โอเคไปต่อทุกคน มาเล่นอีกสักเกมหนึ่ง ปึ๊บ ลงมาในน้ำแล้วงับงับงับรู้สึกว่าปลาฉลามนี่เร็ว ตัวใหญ่ขึ้นอ่ะเดี๋ยว แล้วมีลูกด้วยเห็นไหมลูกมันไล่กินนะลูกเราจะไล่กินปลาไหม ลูกเราจะไล่กินปลา งับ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 ปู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  เหมือนตัวใหญ่ขึ้นนะทุกคนนะ การกิน speed โห speed ไวกินเต่า กินคนดำน้ำกินนักประดาน้ำกินนักประดาน้ำกินนักประดาน้ำมันจะได้แบบไม่เป็นทองนะทุกคนถ้าเราแบบเก็บทองได้ไว ต้องเก็บ คนทอง แก้ว เมื่อกี้เห็นคนนะไปไหนน้องสาว อ้าวโอ้โหตัวนี้แบบว่ายเร็วมาก เร็วมาก เก็บมาใหม่ อ้าวอ้าวงับหน่อยของับหน่อยงับงับงับ โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนปะ เมื่อกี้มันกัดฉัน เมื่อกี้มันกัดฉัน ไอตัวแมวน้ำนะทุกคน แมวน้ำมันกัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยฉลามฉลามเหรอฉลามเหรอ เราเป็นเขาเรียกว่าอะไร นักล่าแต่เราก็โดนสามารถโดนล่าได้นะทุกคนเฮ้ยดูดิดูดิฉลามฉลามมันล่าเราฉลามมันล่าเราทุกคนโอ้โห ไม่งั้นแบบ โดนมันล่า งับงับ ไปงับระเบิดนะนี่นั่นไงนั่นไง อุ้ยเดี๋ยวเจออะไรวะเนี่ย checkpoint อุ้ยแมงกะพรุนอีกแล้วทุกคน คนอีกแล้วอุ้ยโดนอะไรอ่ะเอ้า โดนคนยิง โอ้ยโอ้ยโอ้ยระเบิด อุ้ยอุ้ยน็อกเลยทุกคนโอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอันตรายมากอุ้ย มองไม่เห็นว่ะ งับงับ อ้วนขึ้นเลยอ้วนขึ้นแล้วอ้วนขึ้นแล้ว อุ้ยนี่อะไรอุ้ยเก็บอะไรได้ น่ากลัว เฮ้ยคนว่ายน้ำ น้ำน้ำ อุ้ย อยู่แล้วเอ้ย อุ้ยเอ้า ตาย คนขี่เรือ คนขี่เรือให้ได้ไม่ใช่ เรา ฟาร์มต่อ ออกมานะ ปลาฉลามตัวนี้มันเกรี้ยวกราดเฮ้ยข้างล่างมีตัวอะไรอะทุกคนโอ้แมงกะพรุนโอ้ปลาทูน่า เฮ้ยอยากกินปลาทูน่าอยากกินปลาทูน่าโอ้โหปลาทูน่าอร่อยปลาทูน่าอร่อย ปลาทูน่านี่ชอบกิน โอ้ย เต่า เต่าว่ายเร็ว เต่ามันว่ายเร็วได้เร็วจังเต่า เต่าทองเต่าทองเต่าทอง นี่ เฮ้ยกินเต่าทองไม่ได้ เฮ้ยคนเรืออร่อย ตกปลาเหรอตกปลาเหรอ ตกปลาเหรอ ลงเรือเลยเรือมีคนอยู่เลยทุกคนเฮ้ยปลาฉลามเยอะโอ้โหลุมกัดเราลุมกัดเราลุมกัดเราเหรอ ระวัง โอ้คนลงมาดูปลาฉลามทุกคน ต้องระวังนะมันยิงเห็นไหมทุกคนเห็นไหม มันยิงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ข้างล่างลงไปลึกๆทุกคนดูดิมันมีตัวอะไรวะเฮ้ยขวด กินทุกอย่างที่ขวางหน้า โอ้โหปลาทูน่าปลาทูน่าสีทองโอ้โห ปลาเข็มไอปลาไอ เขาเรียกกระทงล่มเหรอ ปลากระทงล่มเหรอทุกคน โอ้ลงมาลึกๆชอบเลยอะกิน อย่างเดียว อย่างเดียวเฮ้ยมันยิ้มเหรอมันยิ้มเหรอนี่บูสเตอร์มาแล้ว บูสเตอร์มาแล้วหลบ ปึ๊บกิน โอ้โหแมงกะพรุนตัวใหญ่ หลบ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  ไปไหนแล้วจ้าบูสเตอร์ ลงมาลึกมากเลยทุกคนตอนนี้ มาแบบ ก้นทะเลลึกเลยแบบลึกลงไปลึกเรื่อยๆ อุ้ยเรียบร้อยทุกคน จบแล้วไม่มีเพชรเล่นนะทุกคน เรียบร้อยนะครับโอ้โหปลดล็อกรางวัล ไปที่เลเวล10แล้ว แก้วทุกคนมา จบแล้วครับ ก็อุ้ยปลดล็อก ปลาฉลามตัวใหม่ทุกคน ต้องซื้อแล้วล่ะ ตัวต่อไปจะเป็นหัวค้อน โอ้ปลาฉลามตัวนี้แม่งดุมากเลยทุกคน ดูหน้าตามัน ปลดล็อกเลยทุกคนไปแล้ว มา ปลดล็อกแล้วเราก็ทำการอัปเกรด ตัวมันนะ แล้วทำไงต่อ เราปลดล็อกท่านแล้วเจ้าแล้วนี่ อ๋อตังค์ไม่พอ ขาดนิดเดียวเองทุกคน ต้องกลับมาเล่นตัวนี้แล้วเพื่อจะไปปลดล็อกตัวนั้น เข้าไปเล่นใหม่ เดี๋ยวเก็บตังค์อีกสักหน่อยหนึ่งนะทุกคน ไป กิน ขอตังค์สัก1,500นะทุกคนเอาไป อัปเกรดปลาฉลามตัวใหม่ ตัวใหม่น่าจะโหดขึ้นนะทุกคน คือสมัยก่อนมันจะเล่นแล้วแบบว่า ทำกินไปเรื่อยๆแล้วตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะอุ้ย ฉลามเล็กกัดเหรอฉลามเล็กกัดเหรอเจ้าฉลามน้อย เจ้าฉลามตัวน้อย คือมันจะปลดล็อกไปเรื่อยๆอ่ะถ้าเรา อุ้ยระเบิด แล้วมันจะค่อยๆตรงฉลามตัวเล็กกัดกัดเหรอกัดเหรอ เดี๋ยวอุ้ย คนหอน หอน งับ มาแล้วฉลามซิงจ้า อุ้ยคน สาวจ้าสาวไปไหนกันแล้ว สาวมาแล้วจ้าไปไหนจ้าไปไหนจ้า ร้ายมาก ฉลามตัวนี้ฆ่าแบบไม่มีความปราณีเลย ไอ้ตรงนี้โอ้โหปลา เรียกว่าอะไรปลาอะไร อุ้ยนักประดาน้ำนักประดาน้ำ มาข้างซ้ายอุ้ยกระเบนกระเบนเราต้องจู่โจมกระเบน จู่โจมกระเบน จู่โจมกระเบนนะทุกคนจู่โจม ปลากระเบน มันทำเราเราต้องจู่โจมมัน โอ้เลือดสาดจู่โจมกระเบนอุ้ยโดนจิ้ม สู้ไม่ไหวว่ะทุกคนเดี๋ยวเติมเลือดก่อน เราต้องสู้กับกระเบน แล้ว ปูตรงนี้มันน้ำไม่ลึกนะทุกคน เอ้ยตรงนี้แจ๋วเลยอุ้ยคน คน อุ้ยไม่ถึงจะขึ้นบก รอ ปูเยอะมากตรงนี้ เดี๋ยวต้องลงไปกิน สู้กับปลากระเบนต่อ ปลากระเบนอยู่ไหนวะ ไปไหนนะปลากระเบน ปูปูปู อุ้ยอุ้ยไม่รู้กี่ปลาใช่แล้วกระเบนกระเบนเดี๋ยวระวังมันจิ้มระวังมันจิ้ม กระเบน อู้ถอยถอย ฆ่ามันไม่ได้ทุกคน กระเบนอุ้ยมันจิ้มมันจิ้ม จิ้ม ไปเล่นกับมันทุกคนมันพิษร้ายแรงอ่ะกระเบนอ่ะ ตัวโหดเลยนะทุกคน อะไรเนี่ยตังค์ไม่ถึง1,500เหรอ ตังค์ไม่ถึง 1,500 <coughs> เอามาแล้วครับคนมา มีตังค์ 1,500 แล้วไปซื้อฉลามตัวใหม่กันครับผม 1,500 ซื้อไปเลยเจ้าฉลามเสือหรือเปล่านะ มาโคฉลามมาโคนะทุกคน ฉลามมาโคแต่ตอนนี้เราไม่มีตังค์อัปเกรด ไม่มีตังค์อัปเกรดต้องไปหาตังค์มาอัปเกรดมัน แล้วก็มีอะไรมาเพิ่มเนี่ย อ๋อมีของสวมใส่เพิ่ม 1,000 มีหลายแบบที่มันต้องแบบว่าเอาไว้ประดับ แต่งตัวมันนะไปลุยกันด้วยกับฉลามตัวใหม่นะครับฉลามมาโค ไหนดูซิว่ามันตัวเล็กลงหรือเปล่าเนี่ย มันยังไม่หด ว่ามัน ฉลาม อุ้ยโหระเบิด โอ้ยน้องอ้วนน้องอ้วนมานี่เฮ้ยน้องอ้วน มาแล้วจ้าไปไหนแล้ว เจ้าจะหนีไปไหนล่ะ เจ้ามนุษย์เจ้ามานี่สิ <laughs> ค่อยๆปล่อยให้หนีวิ่งเรือด้วย ค่อยๆปล่อยให้หนี รู้สึกว่าข้างบน ตัวนี้จะไม่กลัวกัดเหรอ เรือ ข้างบน เรือ เรือ ปลาเหรอ เด็ก เราจะสู้อุ้ยอุ้ยอุ้ยกัดกัดมันกัดทุกคนโอ้ กัดเหรอกัดเหรอ กัดเหรอแมวน้ำกัดเหรอ เราจะสู้ไอ้กระเบนได้ยังวะทุกคนอุ้ยอุ้ยโดนหนาม สู้ปลากระเบนได้ยังวะ สู้ปลากระเบนได้ยังแต่ไม่รู้คนก่อนแล้ว คนก่อนแล้วคนก่อนแล้ว สู้ปลากระเบนโอ้ยโดนจิ้มจิ้มจิ้ม มาดิมาดิไหนวะไปไหนแล้ววะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันโหดจังวะปลากระเบนเนี่ย สีเขียวมานี่ดิมานี่สิมานี่สิมนุษย์เจ้ามนุษย์ อ้าวน้องสาวสวยว่ายน้ำเหรอว่ายน้ำไปไหนละจ๊ะ งับหนึ่งเฮ้ยเจอแฟนด้วยเออกินทั้งแฟน กินทั้งคู่รักอุ้ยระเบิด นี่ผลกรรมที่เราทำไว้นะอุ้ยโดนยิงโอ้น็อกเลยทุกคนโดนยิง <laughs> ตายเป็นปลากระป๋องเลย โอเคก็น่าจะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผมมันจะนานเกินไปแล้ว นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเข้ามาเล่นกันใหม่นะครับผม กับเจ้า ฮังกี้ชาร์คนะครับผมปลาฉลามจอมหิว มา เกรดได้หรือยังมา เกรดขอเป็น speed แล้วกันเอา speed ไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวโอเคครับผมเดี๋ยวจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันใหม่นะครับผมทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยไปแล้วบ๊ายบายเจ้าฉลามฮังกี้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 